ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทย ก็มาฟันธงหลังชั่งรายการศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งจะทำการแข่งขันกันในวันนี้นะครับเน้นย้ำเลยนะครับว่าแข่งขันในเวลา 14:30 น.จากเวทีมวยรังสิตนะครับซึ่งก็ ทางช่องทูติดการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกนะครับนะก็เลย ทางด้านของมวยก็เลยต้องมาจัดช่องกันในเวลา 14:30 น.ก็อย่าลืมนะครับ <coughs> สำหรับการที่ผมวิเคราะห์ ฟันธง หลังชั่งในวันนี้นะครับนะก็ต้องขอขอบคุณพักยก77ครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ก็ผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกนี่ก็ add ไลน์ไปเลยครับมีแอดนำหน้านะ PAKYOK77 ได้เลยครับก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงการันตีในเรื่องของความยุติธรรมแล้วก็การดูแลสมาชิกอย่างดีที่สุดนะครับนะก็ขอบคุณกำลังใจที่ให้ผมมาโดยตลอดถ้าผม ฟันธง หลังชั่งก่อนมวยชกแบบนี้นะครับชนะ 4-0 ก็จะได้รับโบนัสทันทีครับ1กำปั้นนะครับนะก็ผมเองก็พยายามที่จะฟันธงหลังชั่งให้ดีที่สุดนะครับนะสมาชิกทุกคนก็จะมีใบเขียวให้ทุกคู่ทุกช่องที่ผมพากมวยอยู่แล้วนะครับนะส่วนวันนี้ผมเองก็มาฟันธงขึ้นทาง YouTube นะครับเพราะว่ามวยช่องนี้นี่ค่อนข้างที่จะวิเคราะห์กันยากนิดนึงนะเพราะว่าในเวทีนั้น ก็มีแต่พักยกซะเป็นส่วนมากนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวนี่ก็จะมีดราม่าในเรื่องของการตัดสินอยู่เป็นประจำแต่ก็ ยังไงนี่ผมก็วิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกให้ฟันธงหลังชั่งนี่ก็ถือว่าทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับ <coughs> สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหน้าตู้เดินเข้าตู้แล้วคิดว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้ข้อมูลมวยก่อนชกนี่เป็นรอง การชี้ตัวเล่นหรือว่าความชัดเจนในการลุ้นการเชียร์นั้นยังเป็นรองเขาอยู่นะครับนะถ้าชอบมวยหูที่ชี้ตัวเล่นก่อนชกทุกคู่รู้ทรงนักมวยทุกคนภาคมวยด้วยสมองสมัยเสียยากก็ มวยหูเดือนละ 1,000 บาทนะครับนะภาคเองทุกช่องนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็รายสัปดาห์ก็300 บาท รายวันก็วันละ200 บาทมวยหู VIP เพราะเครื่องเข้าเวทีเดือนละ 2,000 บาทนะครับนะการันตีว่าไวกว่าแน่นอนเพราะว่าผมไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับภาคมวยด้วยความเป็นกลางนะครับ รายเสียงเดือนละ400รายเสียง VIP ความไวระดับ 5G นะครับนะไวกว่า 4G ก็เดือนละ700 บาทนะครับถ้าสนใจแบบไหนอย่างไรก็สามารถสมัครผ่าน ID Line HappyBall 2016 กันได้เลยนะครับนะเมื่อผม มาเป็นสมาชิกกันแล้วก็การันตีว่าจะรับการดูแลจากผมและก็ทีมงานอย่างดีที่สุดนะครับท่านใดที่เข้ามาฟังและคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมหนึ่งครั้งสำหรับคนที่ตั้งใจทำงานวิเคราะห์มวยเพื่อทุกท่านอย่างดีที่สุดนะครับนะแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้นะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับนะศึกมวยมันวันศุกร์คู่ที่1เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงชรันดาบรันสารคามพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยมวยคู่นี้ก็ชกกัน113ปอนด์ มวยคู่นี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นมวยคู่ที่6ของรายการนะครับนั่นเนื่องจากว่าทางด้านของ คู่ชกของทางด้านของ มวยคู่ที่3เดิมนะครับนะมวยคู่ที่3เดิม ก้องเกียรตินะ คู่ชกของด้านก้องเกียรตินี่ก็ ถอนทั้งสองคนเลยนะสอนทั้งสองคนก็เลยต้องยก ก้องเกียรติก็เลยไม่ได้ชกในวันนี้ก็เลยเอามวยคู่ที่6ในรายการมาชกเป็นคู่ที่1สำหรับทางด้านของชรันดาบรันสารคามชรันดาบรันสารคามก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้เปรียบนะเมื่อเช้าทั้งคู่ก็มาน้ำหนัก 112.8 ครับสำหรับทางด้านชรันส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรน้องฟาร์มก็ 112.9 ขาดกันไปคนละนิดคนละหน่อย ทางด้านของชรันนี่ก็อายุ 18 ปีนะสูง 167 จากกาฬสินธุ์ดูว่ารูปร่างนี่จะได้เปรียบเล็กน้อยนะครับนะเวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ 113 ปอนด์วันนี้ชก 113 ก็ถือว่าเป็นเวทพิกัดของทางด้านฝ่ายแดงเลยนะครับนะทางด้านของชรันก็เคยชนะมานะครับนะที่ เวทีอย่างนี้นะครับนะเมื่อวันที่ 21 เมื่อ 21 ตุลาคมก็คือประมาณสักเดือนที่แล้ว <coughs> ทางด้านของ ชรันนี่ก็ชกเวทีเมืองกรุงมา6ครั้งนะชนะน็อกคู่ชก1ครั้งในยกที่4แล้วก็เคยแพ้น็อก1ครั้งในยกที่3วันนั้นได้โดนศอกครับโดนศอกของคู่ชกโดนนับ8ขึ้นมาก็โดนยำแล้วก็โดนศอกด้วยที่กรรมการก็เบิกมือบายบายนะครับทางด้านของชรันนี่เป็นมวยขวารูปร่างสูงใหญ่ได้เปรียบทรงมวยฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีนะแล้วก็ชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับนะ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรน้องฟาร์มจ่าติ๊กอุบลอายุ 18 ปีสูง 165 ก็ต่ำกว่าประมาณสัก 2-3 เซนนะจากศรีสะเกษ เวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำเนี่ยจะชกเวทเล็กกว่านะครับนะก็คืออยู่ประมาณสัก 110 วันนี้ชก 113 ก็ดูว่าจะเสียเปรียบในเรื่องของน้ำหนัก ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว 8 ครั้ง เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง 1 ครั้ง และก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครมาก่อนผมก็เลยเชื่อว่าวันนี้ทางด้านมวยคู่นี้น่าจะชกกันยัน5ยกเพราะว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนนั่นเองนะครับน่าดูว่ายังไงแดงไม่น่าจะโดนน็อกนะครับ ทรงมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในลุกรับได้เก็บกันวุฒของทำได้ดีนะมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในแก่กว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นมวยคู่นี้วงนอกนี่จะคู่คี่สูสีแต่ผมดูว่าวงนอกนี่ทางด้านฝ่ายแดงจะเหลื่อมนิดหนึ่งนะวงในก็คงจะคู่คี่สูสีอีกเพราะว่าชกกันมาคราวที่แล้วนี่กว่าจะชนะกันได้นี่คู่คี่สูสีพลิกไปมา100 กว่าตลบเลยนะครับนะแต่ผมเองก็ยังเห็นว่าทางด้านของฝ่ายแดงครับชลันดาบรันสารคามครับมีโอกาสที่จะชนะในนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 55% เนื่องจากว่าทางด้านของชลันชนะมาคราวที่แล้วนี่คู่คี่สูสีและก็เป็นการชนะกันด้วยเข่าในทางด้านฝ่ายแดงมีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินไม่มีขวางหน้านะครับชนะกันตรงนี้เองนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้ทางด้านของ เพชรน้องฟาร์มแก้ลูกขวางหน้าของทางด้านชลันได้โอกาสที่ทางด้านของชลันจะแพ้ก็มีมากเช่นกันนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้คู่ขี้สูสีร้อยกว่าตลอดแน่นอนฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของชลันดาบรันสารคามนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเจริญเงินบุญลานนามวยไทยพบกันทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรซิงเกิลอกิจเกษมนะครับมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัด114ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงมา 113.8 ขาดไปจุด2ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรซิงเกิลมา115ลดไป1ปอนด์นะครับนะทางด้านของเจริญเงินเมื่อวานนี้เพิ่งจะเดินทาง ด้วยเครื่องบินนะครับนะก็เดินทางมาเมื่อวานขึ้นเครื่องมาเมื่อวานปกติจะขึ้นเครื่องมากับทางด้านของก้องเกียรติแต่ว่าคู่ชกก้องเกียรติถอนทางด้านของเจริญเงินก็เลยต้องเดินทางมาชกคนเดียวนะครับมากับทีมงานพี่เลี้ยง2คนนะครับ ทางด้านของเจริญเงินนี่ ทางด้านเจริญเงินนี่ก็เป็นมวยขวารูปร่างกำยำลำสันหนาตัน ใกล้เคียงกันเลยนะทรงมวยนี่ประเภทเดินหน้าท้าชนบูสู้เดินยัน5ยกเตะขาเจาะยางขว้างกระจกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อน ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเจริญเงินนี่อายุ17ปีสูง160จาก สูง160นะครับนะก็ ชกเมืองกรุงมานี่จากลำปางนะจากลำปางชกเมืองกรุงมา15ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก2ครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อก1ครั้งเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกประจำก็113 114วันนี้ชก114ตอนบ่ายๆก็ถือว่าไม่เสียเปรียบในเรื่องของน้ำหนักนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรซิงเกิลนี่ก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับนะชกมานานผ่านมวยดีๆมาเยอะกว่านะครับนะก็อายุ26ปีแล้วสูง165ก็สูงกว่า5เซนจากสุราษฎร์ธานีชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว50ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก5ครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนวันนี้ผมอ่านว่าทางด้านของเพชรซิงเกิลน่าจะยืนได้ครบ5ยกแม้ว่าจะเจอกับมวยหมัดหนัก อาวุธหนักแรงอันตรายทางด้านฝ่ายแดงก็ตามครับแต่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเจอใหญ่กว่านี้หนักแรงกว่านี้มาแล้วก็ยังไม่เคยหล่นหลับ ให้กับทางด้านของผู้ชกคนไหนแต่อย่างใดนะครับนะก็เลยเชื่อว่าทางด้านฝ่ายแดงไม่น่าจะเอาทางด้านฝ่ายน้ำเงินลงนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยขวารูปร่างในสูงยาวได้หล่อทรงมวยฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกกับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทางด้านฝ่ายแดงเป็นมวยวงนอกทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยวงในเพราะฉะนั้นกระแสมวยของทางด้านฝ่ายแดงนี่จะดีกว่าในเวลานี้นะครับนะกำลังร้อนแรงเลย แม้ว่าตามชั้นเชิงมวยฝีมือมวยนี่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจะดีกว่าแต่ว่ากระแสมวยของทางด้านฝ่ายเจริญเงินนั่นดีกว่าชกเวทีนี้ด้วยนะครับน่าเสือดีกว่าคนเชียร์เยอะกว่าดูว่ายังไงเข้าไปก่อนมีโอกาสออกนำก่อนนะครับนะก็ยังชอบไปที่ด้านของเจริญเงินบุรณามวยไทยให้สัดส่วนที่ชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 55% เหตุที่ให้5เซนจะเห็นว่าทางด้านของเจริญเงินถ้าต่อยไม่หล่นเอาไม่ลงนี่ปลายๆก็พลิกแพ้ทางด้านฝ่ายมันได้เช่นกันนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายมันกระดูกมวยนั้นเหนือกว่าเยอะเลยนะผ่านศึกเหนือเสือใต้ใหญ่กว่าเธอก็เจอมาหมดแล้วนะครับนะผมเชื่อว่าไม่สามารถที่จะชนะน็อกทางด้านของเพชรสิงเกิลได้นะครับ แต่ว่าชิดชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของฝ่ายแดงเจริญเงินบุญลานามวยไทย3ยกไม่หล่นไม่หลับก็มีเวลาให้ขยับขยายซื้อขายออกตัวนะครับยังไงนี่ผมดูว่าเข้าก่อนออกตัวได้ก่อนนะครับคู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเหนือพยัคฆ์ บอสังบอไผ่พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน แหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นะครับมวยคู่นี้ชกกันพิกัด108 ปอนด์นะ ก็เป็นการชิงแชมป์กันนะครับทางด้านของฝ่ายแดงเหนือพยัคฆ์นี่ก็ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว10 ครั้ง ชนะน็อกคุณชก2 ครั้งในยกที่3แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนนะครับณปัจจุบันอายุ18 ปีสูง173 เซนจากจังหวัดสุรินทร์แต่ว่าซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีนะเป็นมวยของคอนจัด ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างในสูงยาวได้เปรียบนะทรงมวยฝีมือบูบุญเข่าในรูปได้แก่การอาวุธของลูกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นี่ก็อายุ21 ปี สูง163ก็ดูว่าจะต่ำกว่าทางด้านของผู้ชกนะครับ ประมาณเกือบ10 เซนประมาณ10 เซน จากปัตตานีนะครับในจากปัตตานีก็เวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ประมาณสัก107 108วันนี้ชก108นะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วประมาณสัก30 ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชก1 ครั้งในยกที่4แล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครมาก่อนแต่ว่าผลงาน6ไฟต์ล่าสุดนี่ชนะมา6 ครั้งติดต่อกันเลยก็ถือว่าผลงานกำลังสดกำลังแรงนะครับรวมถึงเคยชนะคะแนนทางด้านของผู้ชกมาแล้วนะครับเมื่อวันที่18 สิงหาคมปี65ก็คือปีนี้วันนั้นชกพิกัด107 ปอนด์นะครับนะวันนี้มาเจอกันใหม่นะครับนะทางด้านของฝ่ายแดงนี่เป็นฝีมือ วงนอกเก่งกว่าส่วนด้านของฝ่ายน้ำเงินก็เป็นมวยขวารูปร่างนี่จะสูงยาวเสียเปรียบช่วงชกแข่งชัดเจนนะทรงมวยเดินหน้าท้าชนเขาในบูสู้ดุดันยัน5ยกรับอาวุธของชกท่าดวลชวนแรกตลอดเกมชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะก็มวยคู่นี้ก็คงจะคู่คี่สูสีนะต้นๆในแดงออกนำก่อนนะครับเพราะว่าได้เปรียบฝีมือมวยวงนอกดีกว่าแต่ว่าเมื่อทางด้านของฝ่ายน้ำเงินขึ้นเข่าในหรือว่าขึ้นคอได้นี่ธาตุมวยของทางด้านฝ่ายแดงจะเป็นรองโดนหนักๆแรงๆนี่ทางด้านฝ่ายแดงนี่จะมีวูบวาบเรื่อยๆตลอดเลยส่วนทางด้านฝ่ายเมื่อโดนหนักแรงๆนี่ก็เฉยตลอดนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้กินกันที่ธาตุมวยในยกท้ายๆนะครับนะก็พิจารณาให้ทางด้านของแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์มีโอกาสที่จะพลิกนะครับต้องพลิกนะครับต้องพลิกในยกที่4มีโอกาสที่จะพลิกในยกที่4แล้วก็เป็นฝ่ายชนะไปในยกท้ายๆในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 55% เหตุที่ให้ห้ามได้เห็นว่านักมวยที่จะเป็นแชมป์ได้ก็ต้องอยู่ที่วาสนาของนักมวยด้วยนะครับนะฟันธงหลังชั่งก็ยังชอบไปที่ด้านของแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นะครับ คู่ที่4ครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงรุ่งกิจบรุ่งโรจน์พบกับทางด้านของฝ่ายเมืองทักษิณเล็กดีเอ็นมวยไทยมวยคู่นี้ชกกันพิกัด 140 ปอนด์นะครับนั่นก็เป็นการป้องกันแชมป์140 ปอนด์กันนะครับทางด้านของฝ่ายแดงรุ่งกิจนี่อายุ 20 ปีสูง176 เซนติเมตรจากจังหวัดระนองนะครับนะแต่ว่า ไม่ได้ซ้อมอยู่ที่ระนองนะเพราะว่าระนองในฝนตกตลอดเลยนะชกเวทน้ำหนักประจำก็140 ขึ้นนี่แหละนะชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก70 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก4 ครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนผมก็เลยเชื่อว่านัดนี้ทางด้านของรุ่งกิจต้องยืนระยะครบ5 ยกได้แน่ๆนะครับ ทางด้านของรุ่งกิจก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรุกกับได้เก็บการอาวุธทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกและก็จะขยันออกอาวุธกว่า ตั้งแต่ต้นเกมนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินทักษิณเล็กดีเอ็นมวยไทยก็ ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก40 ครั้งเคยแพ้น็อกให้แก่ทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง9 ครั้งและก็เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง1 ครั้งปัจจุบันอายุ27 ปีสูง173ก็ต่ำกว่า3 เซนนะจากปราจีนบุรีนะครับก็เป็นมวยซ้ายเช่นกันนะรูปร่างก็ใกล้เคียงกันแหละนะแต่ว่าทรงมวยก็ฝีมือมวยนี่จะดีกว่าเล็กน้อยแต่เพศตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เก็บการอาวุธของชกนี่กินเหลี่ยมกินทรงนี่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่จะทำได้เก่งกว่าต้นๆไม่ค่อยขยันอาวุธไหลจะเป็นมวยที่แกร่งในยกที่4นะ ชกกันมา3 ครั้งครับทางด้านของรุ่งกิจชนะ2แล้วก็ทางด้านของทักษิณเล็กในพลิกชนะ1นะก็คือต้นๆในรุ่งกิจออกนำก่อน แล้วก็พลิกชนะได้ก็ด้วยเหลี่ยมนะครับนะด้วยเหลี่ยมหักล้มที่เก่งกว่าเพราะเป็นมวยที่หักเหลี่ยมเก่งครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแต่ว่าต้นๆไม่ค่อยขยันบางครั้งบางคราวนี่ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ด้วยนะครับนะยังไงก็ยังชอบไปที่ทางด้านของรุ่งกิจบรุ่งโรจน์นะครับให้สัดส่วนที่ชนะนัดนี้เนี่ยสัดส่วนอยู่ที่ 55% เหตุที่ให้ 5 ตัวนี้เห็นว่ามวยที่ ป้องกันแชมป์หรือว่าชิงแชมป์นี่ก็ต้องอยู่ที่วาสนาของนักมวยในนัดนั้นๆด้วยนะครับนะว่าจะถึงพร้อมแบบไหนอย่างไรแต่ว่าฝีมือมวย3 ยกนี่ผมดูว่ารุ่งกิจต้องออกนำก่อนและก็แต่งตัวได้ก่อนนะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง4 คู่นะครับนะครบถ้วนกันทั้ง4 คู่สำหรับฟันธงหลังชั่งช่องทรู24ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลา 14:30 น.คู่มวยคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาและก็มีโอกาสที่จะพลิกแพ้มีโอกาสที่จะแพ้ ตามที่ผมฟันธงไว้ล่วงหน้าได้ทุกคู่เลยนะครับนะเพราะว่าคู่ขี้สูสีมากๆนะครับนะยังไงก็มีราคาดีๆก็อย่าลืมซื้อขายตัวปันทุนนะครับขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ